กระทรวงเกษตรครับมอบหมายให้กรมปศุสัตว์ดำเนินการคัดเลือกโคเพื่อใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญวันที่ สิบ พฤษภาคมคือตรงกับวันพรุ่งนี้นะครับโดยศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพราชบุรีสังกัดสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ของกรมปศุสัตว์เนี่ยเขาก็เลยไปคัดเลือกโคครับเพื่อเป็นพระโคตามหลักเกณฑ์คือตอนแรกเรียกโคก่อนนะฮะว่ายังเป็นโคใช่ไหมเป็นวัวทั่วไปนะครับแต่ว่าดูคุณลักษณะดูหน่วยก้านตรงตามหลักการนะฮะอันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นพระโคเพราะว่ามาอยู่ในพิธีนะครับลักษณะรูปร่างสมบูรณ์ความสูงต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนความยาวลำตัวไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนความสมบูรณ์รอบอกโหนี่ละเอียดนะฮะรอบอกก็ต้องวัดไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนโคทั้งคู่เนี่ยสีต้องเหมือนกันด้วยนะฮะผิวต้องสวยขนนี่ต้องเป็นมันเลยฮะ ไม่ใช่แค่ดูลักษณะภายนอกนะครับแต่ดูไปถึงกิริยามารยาท โอ้วัวเขาก็มีนิสัยของเขานะฮะก็ต้องเรียบร้อยฝึกด้วยนะฮะฝึกง่ายสอนง่ายไม่ดุร้ายครับเขาเนี่ยโค้งสวยงามเท่ากัน ดูไปถึงตาครับท่านผู้ชมฮะ โอ้ถ้าไม่มีในข่าวนี่เราก็ไม่รู้นะ ว่าดูกันละเอียดขนาดนี้นะตาเนี่ยต้องแจ่มใส
อืม ค่ะ
หูต้องไม่มีตำหนิหางต้องสวยงามดีมีขวัญหน้าขวัญทัดดอกไม้ซ้ายขวาขวัญหลังก็ต้องถูกต้องมีขามีกีบข้อเท้าแข็งแรงมองดูด้านข้างลำตัวจะเป็นสี่เหลี่ยมด้วยครับท่านผู้ชมฮะ โดยในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมปศุสัตว์ คัดเลือกพระโคเพื่อมาใช้ในพระราชพิธีนี้นะครับสองคู่คือพระโคแรกนาขวัญหนึ่งคู่ได้แก่พระโคพอพระโคเพียงนะครับยังมีพระโคสำรองอีกหนึ่งคู่ได้แก่พระโคเพิ่มพระโคพูนนะครับก็เป็นโคพันขาวลำพูนมีสีผิวเนี่ยขาวอมชมพูขนสีขาวสะอาดนะครับลำตัวนี่คือเกลี้ยงเกลาเลยฮะไม่มีจุดด่างดำหรือไม่มีสีอื่นปนที่ลำตัวเลย เขามีสีขาวลำตัวเป็นลำเทียนครับเขาทั้งสองข้างมีลักษณะโค้งสวยงามดวงตาแจ่มใสสีน้ำตาลอ่อนขนตายังเป็นสีชมพูเลยท่านผู้ชมครับบริเวณจมูกขาวกีบสีขาวขนหางเป็นพวงสีขาวยาวลำตัวช่วงขาหลังและกีบก็มีความสมบูรณ์แข็งแรงและเวลายืนและเดินก็สง่างามด้วยนี่คัดเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ